สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่คอกวัวของพ่อเลี้ยงจรทุ่งโฮ้งนะครับ มาชมบรรยากาศ วันนี้มีวัวมาลงที่คอกของพ่อเลี้ยงจรนะครับ
วัวก็มีควายก็มี
มีทั้งวัวทั้งควายเลยครับนี่ มาดูนายฮ้อยที่เขามาเลือกมาหาวัวกันครับนี่ <laughs> เกาะรั้วเกาะประตูกันไปอย่างนี้ นี่ ดู <laughs> นี่บรรยากาศในการเลือก บรรยากาศในการเลือกซื้อวัวนี่
ขายต่อสักตัวปะ
บรรยากาศในการเลือกซื้อวัวนะครับของพ่อเลี้ยงจรนะครับ นี่
เอานั่นบ่
โอ้มีแม่เล่อยู่นั่นตัวนะครับ มีแม่เล่อยู่ตัว แม่เล่หรือแม่เมืองไม่รู้ครับ พ่อเลี้ยงจรก็อยู่ข้างในนะครับ ตัวนั้น โอ้เป็นแม่เมืองครับแม่ไทยเมือง ไม่ใช่เล่ครับ นี่ครับ บรรยากาศในการซื้อวัวที่คอกของพ่อเลี้ยงจรนะครับ วันนี้ นี่ครับวัวของพ่อเลี้ยงจรนะครับ ก็คัดกันอยู่นะครับ มีนายฮ้อยทั้งนอกในพื้นที่ครับมาดูมีเกษตรกรมาดูเอาไปเลี้ยงครับ นี่เป็นวัวไทยไทยกี้ไทยกลางเนี่ยครับวัวไทยพื้นเมืองเลี้ยงง่ายนะครับคุณผู้ชมครับนี่ลำตัวก็อยู่ระหว่าง120นะครับ110 120ประมาณนี้ครับนี่ครับ วันนี้พ่อเลี้ยงจรเอาลงเยอะนะครับ เกือบ30ตัวมั้งครับ มีทั้งวัวทั้งควาย เนื้อหนังดีครับวัวไทยชุดนี้นะครับเนื้อหนังดี
เหรอ
นี่ครับ เนื้อหนังสวยงามครับ
แล้วก็อุ้มจะรถมาเลย
นี่บรรยากาศคอกวัวของพ่อเลี้ยงจรทุ่งโฮ้งนะครับ นอกจากมีวัวชุดนี้แล้วยังมีควายมีวัวคู่แม่ลูกอยู่ข้างนอกอีกนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ครับ <coughs> นี่คู่แม่ลูกนะครับแม่เป็นบาร์มันแล้วนะครับ มีบ้องมีลึงเรียบร้อยตัวนี้นะครับ นี่ ลูกเขาน่าจะเป็นเล่นะครับ นี่ ลูกเขาน่าจะเอาเล่ใส่มานะครับ เป็นลูกตัวเมียนะครับ ลูกตัวเมียได้เล่มานะครับ ตัวนี้ นี่ครับ กู้แม่ลูกตัวใด กู้แม่ลูกนี่ตัวใด นั่นอันนี้เป็นของพ่อเลี้ยงเก่งนะครับผมไม่ได้สอบถามราคามาครับ เดี๋ยวจะขึ้นราคาให้ท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นควายดอนนะครับควายดอนควายปอน ตัวผู้นะครับแล้วก็ อีกตัวเป็นตัวเมียนะครับคู่นี้ ทางพี่ชายของพ่อเลี้ยงจรเปิดไว้ที่ 45,000 นะครับท่านใดสนใจก็มาเยี่ยมมาชมได้ที่คอกของพ่อเลี้ยงจรนะครับความสูงก็อยู่ที่ประมาณ เมตรนิดๆนะครับ เมตร 15ประมาณนี้ครับ นี่ ครับ เดี๋ยวท่านใดสนใจก็ผมจะเอาเบอร์โทรของพ่อเลี้ยงจรลงไว้ให้นะครับ ติดต่อสอบถาม มาต่อรองราคาได้เลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี ตัวนี้อีกหนึ่งคู่นะครับ เป็นตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัวนะครับราคาเปิดไว้ที่ 43,000 ครับอยู่ที่คอกของพ่อเลี้ยงจรเนี่ยครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ของพ่อเลี้ยงจรไว้ก็แล้วกัน มาดูมาชมมาเลือกได้ครับ มีเยอะแยะนะครับ มีทั้งวัว มีทั้งควายครับนี่กินหญ้าดีครับรุ่นนี้เนาะ ความ
081
ของนี่ของปีแหละ
ของผมเนี่ย 081
พี่ชายของพ่อเลี้ยงจรก็เบอร์โทร 081 ครับ
784
784
4896
4896 นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหมายเลขของท่านไว้ในคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่โทรมาพูดคุยต่อรองได้นะครับ ราคานี้เป็นราคาเปิดนะครับ นี่ครับสำหรับท่านที่ต้องการควายเล็กควายน้อยนะครับ มา เอาไปเลี้ยงนะครับโน่นมาดูมาชมได้ครับนี่หนึ่งคู่นะครับ ตัวผู้กับตัวเมีย ชุดนู้นก็ตัวผู้กับตัวเมียนะครับตัวนั้น 45,000 ตัวนี้คู่นี้ 43,000 นะครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ